อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล 1/2 ครูตีนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ระบาด ซึ่งเด็กๆไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ปกติ แต่เราสามารถเปลี่ยนให้ทุกๆที่กลายเป็นโรงเรียนได้ เพราะการเรียนรู้ยังต้องดำเนินอยู่ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเด็กๆ วันนี้ครูตีจะพาเด็กๆเรียนรู้ตัวเลข 1 ถึง 5 เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย 1 ชู 1 นิ้วค่ะ 2 ชู 2 นิ้วค่ะ 3 ชู 3 นิ้วค่ะ 4 ชู 4 นิ้วค่ะ 5 ชู 5 นิ้วค่ะ มาชาอัลลอฮ์ เก่งมากๆเลยค่ะ หลังจากนี้เด็กๆสามารถที่จะฝึกอ่านซ้ำๆบ่อยๆได้นะคะ อินชาอัลลอฮ์ ถ้าเด็กๆอ่านทุกวัน เด็กๆก็จะจำเลขได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วัสสลาม บ๊ายบาย